สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็ขอแจ้งนิดหนึ่งนะคะ ว่าทางร้านไม่รับโอนเงินทางตู้บุญเติมนะคะ เพราะว่ามันไม่มีหลักฐานแล้วมีหลายคนมาแอบอ้างเยอะมากนะคะสำหรับตู้บุญเติมไม่รับนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นพวกของนัดรับที่โรงเรียนนะคะ โรงเรียนของเรานะคะกานาสูตรนะก็จะมีทั้งหมด 3 เจ้านะคะ คนแรกนะคะ สั่งเป็น hand spinner นะคะ แบบมีไฟสีชมพูนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็คนที่ 2 นะคะ จะมีเป็นชามข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ hand spinner แบบธรรมดา แล้วก็แบบมีไฟนะคะ อันนี้เป็นคนที่ 2 นะคะ แล้วก็คนที่ 3 จะมีเป็นครัวซองจัมโบ้นะคะ แล้วก็บิงซูสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นนัดรับนะคะ ทั้งหมด 3 คนนะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็จะเป็นมังคุดนะคะ 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นโดรายากินะคะ ลายคูมา แล้วก็จะมีเป็นลายหมีแบสคูนะคะ 2 ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากสงขลานะคะ ก็จะเป็นโดรายากินะคะ 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรสาครนะคะ ก็เป็นนี่เลยครัวซองเบโดนะคะ 1 ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากหนองบัวลำพูค่ะ ก็จะมีเป็นตัวคิตตี้นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็มังคุดนะคะ 1 ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นโรตีโทน่าซานิโอนะคะ 1 ชิ้น medium bun กระต่ายนะคะ แอปเปิลเขียวค่ะ แล้วก็สับปะรด แพนเค้กคิตตี้นะคะโดนกัดแล้วก็ mini bun ขาวนะ อันนี้จะเป็นแก้วกาแฟคิตตี้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็จะมีเป็นฟันนะคะ 1 ชิ้นกับมังคุดนะคะ อีก 1 ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากสกลนครค่ะ ก็นี่เลยเป็นช็อกโกแลตบาร์นะคะ 1 ชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็อย่างแรกค่ะจะเป็นซาลาเปาอิโมจินะคะ 1 ชิ้น แล้วก็เป็น head bun แมวนะคะ 1 ครัวซองค่ะ medium bun กระต่ายนะคะ แล้วก็ mini bun ขาว mini bun หน้าอิโมจินะคะ mini bun เหลืองนะ แล้วก็เป็นมาการองนะคะ กับแครกเกอร์ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะ ก็จะมีเป็นปลามินินะคะ 2 ชิ้น อันนี้ด้วยนะคะ นี่นะปลามินินะคะ ทั้งหมด 4 ชิ้นค่ะ แล้วก็มีเป็นมาการองมินินะคะ 4 ชิ้นค่ะ mini bun ขาวนะ อีก 2 ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากระยองค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นโรตีโทสต์นาซานิโอนะคะ 1 ชิ้น ไอติมโคนจัมโบ้นะคะ แล้วก็เป็นสับปะรดนะ อันนี้เป็นของน้องจากชุมพรค่ะ ก็เป็นมังคุดนะคะ มังคุดนะ 1 ชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ ก็นี่เลยจะเป็นตัวคูมะมงนะ นี่นะคะ 2 ชิ้น 2 แบบนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะ ก็จะมีเป็นปังแผ่นนะคะ 1 ชิ้น มินิบ้านเหลืองนะคะ 2 ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นโดนัทมิกกี้เมาส์นะคะ 2 แพนเค้กนะคะ แพนเค้กต้นกา2 ชิ้น มาการองมินินะคะปังหน้าแมวแล้วก็มาการองอันนี้จะเป็นมินิบานาอูมามินะคะ มินิบ้านขาวแล้วก็เป็นแครกเกอร์ค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็นี่นะจะเป็นชื่อลายค่ะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นมังคุดนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็ไอติมโคนจัมโบ้นะอีก 1 ชิ้นค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็นี่เลยชื่อลายนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นครัวซองของเบโดนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็เมลอนบันนะคะของแท้นะ 1 ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะ ก็จะมีเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ นี่นะข้าวญี่ปุ่น 1 ชิ้น แล้วก็ hand spinner แบบมีไฟนะคะ 1 นะ อันนี้เป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็เป็น hand spinner นะคะ แบบธรรมดานะคะ 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นซาลาเปาอีโมจิ 1 ชิ้น medium bun กระต่ายนะคะ แล้วก็แอปเปิลเหลืองค่ะ ส้ม มินิปลานะคะ แล้วก็มินิ bun ขาวกับแพนเค้กคิตตี้โดนกัดนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะ นี่จะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นเมลอน bun นะคะ 1 ชิ้นค่ะ ไอติมโคนจัมโบ้ค่ะ แล้วก็เป็นปลาวาฬมิลลี่นะคะ 1 มินิ bun ขาวนะคะ อีก 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ก็จะเป็นมังคุดนะคะ 1 ชิ้น อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็จะเป็นเชฟหมีนะ 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นไอติมโคนจัมโบ้นะคะ 1 ชิ้น ครีมพับคิตตี้นะคะ แล้วก็เป็นมินิ bun หน้ากระต่ายนะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นชื่อลายค่ะ สั่งไปเป็น head bun My Melody นะคะ 2 ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ก็จะมีเป็นเมลอน bun นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็เค้กชั้นนะคะของซังคิวอีแลนด์นะคะ 1 ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นปากกาไฮไลท์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็จะเป็น bed doll สีชมพูนะคะ 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเพชรบุรีนะ ก็จะเป็นนี่เลยเค้กหมีนะคะ 1 ชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็เป็น เค้กหมีนะคะ 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็จะเป็น head bun My Melody นะคะ 1 ชิ้นค่ะ ลูกหมูนะคะ ลูกหมู 1 ชิ้น แล้วก็เป็นตัวคูมามงนะคะ 1 อันนี้จะเป็นปากกาไฮไลท์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครพนมค่ะ ก็จะเป็นนี่เลยพวกมินินะคะ หลายๆแบบนะคะค้าแบบไปนะ 1 ชุดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็เป็น head bun My Melody นะคะ 1 ชิ้น ลูกหมูนะคะ ลูกหมู1ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นบอลนะคะ บอลการ์ตูน1ชิ้นนะ อันนี้จะเป็น mini bun หน้าตลกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากตรังค่ะ ก็เป็น melon bun นะคะ1ชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ ก็ จะเป็นชามนะคะ ข้าวญี่ปุ่นนะ นี่นะคะ ข้าวญี่ปุ่น2ชิ้นค่ะ ก็จะมีเป็นปังหนอนนะคะ1โรตีโทสนะคะ หน้าปอมปอมปูลิน medium bun หน้ากระต่ายนะคะ แล้วก็เป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรสงครามนะคะ ก็อย่างแรกนะจะมีเป็นนกฮูกนะคะ1ชิ้นค่ะ อย่างต่อมาจะเป็น bread doll นะคะ bread doll สีชมพู1เค้กของซานคิวอีแลนด์นะคะ เป็นบิงซูนะคะ1ชิ้น แล้วก็เป็นไอติมโคนจัมโบ้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากระยองนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นมังคุดนะ นี่นะคะมังคุด1ชิ้นอ๋อนี่ด้วยชิ้นนะคะ เป็น2ชิ้นค่ะ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ จะเป็นครัวซองนะคะ ครัวซอง2ชิ้นค่ะ head bun แมวนะคะ1ชิ้น medium bun หน้ากระต่ายนะคะ2ชิ้นค่ะ แล้วก็แอปเปิลเหลืองนะคะ1แอปเปิลเขียวนะคะ ส้มแล้วก็เป็นมังคุดสีชมพูนะ สับปะรดนะคะ นี่เลยจะเป็นสับปะรด2ชิ้นนะ ซาลาเปาอีโมจิค่ะ ปังแผ่นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปลา โดนัทมิกกี้นะ2ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็น mini bun ขาว แครกเกอร์นะคะ มาการอง แพนเค้กคิตตี้โดนกัดค่ะ mini bun หน้าอีโมจิ แล้วก็หน้าอูมามินะคะ อุ้งเท้าแมว แล้วก็อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นโรตีโทน่าซานิโอนะคะ1ชิ้น แล้วก็ปังหนอนนะคะ1ไอติมโคนจัมโบ้นะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุดรธานีนะคะ โอเค ก็อย่างแรกนะคะ จะมีเป็น hand spinner นะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็บิงซูนะคะ1 medium bun นะคะ medium bun หน้ากระต่ายนะ ทั้งหมด4ชิ้น4สีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปากกาไฮไลท์นะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมค่ะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นเงินทองแล้วก็มีเป็น วัวนะคะ1ชิ้น บิงซูนะคะ1แล้วก็เป็น นี่นะคะมังคุดอีก1ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็จะเป็นปังปอนคาบินะคะ1ชิ้น แล้วก็เป็นครัวซองของเบโดนะคะ1ค่ะ มังคุด1ชิ้นนะ ตัว คูมะมงนะคะ2ชิ้น แล้วก็เป็นลูกหมูนะคะ นี่นะอีก1ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจัดลำปางค่ะ ก็เป็นนี่เลยนะคะ เมลอนบันนะ เมลอนบันทั้งหมด โอเค4ชิ้นนะคะนี่นะคะ เมลอนบัน4ชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นพวกมินิบันขาวนะคะ เป็นหน้ากระต่ายนะคะ แล้วก็หน้าอื่นๆ หน้าตลกประมาณนี้นะคะ เนี่ยจะเป็นพวกมินิบันขาว แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นอุ้งเท้าแมวนะ แล้วก็มินิมาการองนะคะ อีก4ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นโรตีโทสหน้าซานิโอนะคะ1ชิ้นซาลาเปาอีโมจินะคะ medium bun หน้ากระต่าย แล้วก็จะเป็นพวก hand spinner นะคะ เป็นแบบธรรมดานะคะ สีเขียวนะคะ3ชิ้น3กล่องนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสีแดงนะคะ สีแดงจะมี5กล่องนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะ ก็โอเคนี่นะคะ เป็นพวก hand spinner นะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นมินิ bun ขาว แพนเค้กคิตตี้โดนกัดนะคะ กับมาการองนะ แล้วก็มีเป็นสมุดโน้ตด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลาค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นมังคุดนะคะ2ชิ้นค่ะ medium bun นะคะ หน้ากระต่าย1ค่ะ อันนี้เป็น2ชิ้นนะคะซาลาเปาอีโมจิ แล้วก็เป็นครัวซองนะ อีก2ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาไฮไลท์จิ๋วนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็น hand spinner นะคะ แบบธรรมดานะคะ1ชิ้น แล้วก็จะเป็นพวกมินินะคะ แบบแรกนะจะเป็นปังแผ่นค่ะ โดนัทคิดโดนัทมิกกี้นะคะ2ชิ้น แล้วก็เป็น พวกมินิ bun ขาวนะคะ อุ้งเท้าแมวค่ะ แล้วก็มาการองนะ ปังหน้าแมวนะคะ แพนเค้กคิตตี้โดนกัด มินิ bun หน้าอีโมจินะคะ แพนเค้กหน้าตกโดนกัด แล้วก็ จะเป็นพวกมินิ bun เหลืองนะคะ ปลามินินะ แล้วก็เป็นแครกเกอร์นะคะ อันนี้จะมีเป็นเงินทอนนะคะ แล้วก็ปากกาไฮไลท์จิ๋วนะ อีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ ก็นี่เลยอย่างแรกนะคะ จะมีเป็นปังหนอนนะคะ1ชิ้นค่ะ บิงซู1ชิ้น มังคุดนะคะ1แล้วก็ปลาวาฬมิลลี่นะคะ ปลามินิ1ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นถ้วยกาแฟคิตตี้นะอีก1ชิ้นนะคะ อันนี้จะมีเป็นเงินทอนแล้วก็เป็นปลามินินะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกำแพงเพชรค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะมีเป็น hand spinner แบบมีไฟนะคะ1ชิ้น แล้วก็เป็นแบบธรรมดานะคะ1ค่ะ ข้าวญี่ปุ่นนะคะ นี่นะข้าวญี่ปุ่น1ชิ้น แล้วก็เป็นช็อกโกแลตบาร์นะคะ1ค่ะ บิงซู1ชิ้น แล้วก็เค้กชั้นนะคะของซานคิวอีแลนด์นะคะ1ค่ะ ปลาวาฬมิลลี่นะคะ แล้วก็นี้เป็นถ้วยกาแฟคิตตี้1ชิ้น แล้วก็เป็นแอปเปิลเขียวนะคะอีก1ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ ข้าวญี่ปุ่น1ชิ้น แล้วก็หนูนะคะ1ชิ้นค่ะ บิงซูนะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นตัวบราวน์นะคะ อีก1ชิ้นนะหมีบราวน์อีก1ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตคิตตี้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากปัตตานีนะคะ ก็จะมีเป็นพวกไอติมโคนจัมโบ้นะคะ3ชิ้นนะ แล้วก็โรตีโทสหน้าซานิโอนะคะ3ชิ้น ครัวซองนะคะ ครัวซองนี่นะทั้งหมด4ชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะเป็น5ชิ้นนะ มีเดียมบันนะคะ หน้ากระต่าย1ชิ้น แล้วก็เป็นแอปเปิลเหลืองนะคะ แอปเปิลเหลืองนะ3ชิ้นค่ะ ส้มค่ะ ส้มมีทั้งหมด4ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแอปเปิลเขียวนะคะ แอปเปิลเขียว2นะ มังคุดสีชมพูนะคะ1ชิ้น แล้วก็มีเป็นโดนัทมิกกี้เมาส์นะคะ ทั้งหมด5ชิ้น5สีนะคะ มาการองค่ะ มาการองมินินะ นี่นะคะ อีก5ชิ้น5สีนะ ก็กล่องนี้นะคะจะมีเป็นสมุดโน้ตแล้วก็ดินสอกดแกนนะ อันนี้เป็นของน้องจากระนองค่ะ ก็จะเป็น English Bread นะคะ English Bread นะ2ชิ้น2สีนะคะ นี่นะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นเมลอนบันนะคะ1บิงซูนะคะ บิงซู1ชิ้น มังคุดนะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ นี่นะ ข้าวญี่ปุ่น1ชิ้น ปังปอนคาบินะคะชิ้นนะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นลูกหมูนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะมีเป็นแมวมือโตนะคะ นี่นะ แมวมือโตอีก3ชิ้นนะคะ3ชิ้น3แบบค่ะ แล้วก็ hand spinner แบบมีไฟนะคะ1ชิ้น อันนี้จะมีเป็นสมุดโน้ตนะคะ แล้วก็ปากกาไฮไลท์จิ๋วนะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง 51 คนมากๆเลยนะคะ